ทางอธิการบดีก็ประสานงานยังไม่ถูกใช้เท่านั้นเอง ดังนั้นถ้าเรามีอะไรติดขัดก็ลองประสานงานไปนะครับ ผมกราบขออภัยแทนดร.เอกอีกสักครั้งหนึ่งนะครับ ก็ขอให้งานนี้วันนี้นะครับ
ขอกราบขอบพระคุณท่านผู้ช่วยรัฐมนตรีนะครับเรียนเชิญทุกท่านอยู่บนเวทีก่อนนะครับในช่วงท่านรองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรีขึ้นบนเวที
คุ้มครอง Vice President of Chonburi Province's Administrative Organization.
นะครับเราก็จะทำพิธีการเปิดพร้อมๆกันนั่นเองนะครับ2 1มาเสียงปรบมือดังๆด้วยนะครั บ
Please give a big round of applause.
สถาบันเทคโนโลยีการบินและอวกาศควรเก็บ iPad ให้ผมด้วยนะครับขอบพระคุณท่านผู้ช่วยรัฐมนตรีนะครับเดี๋ยวเรียนเชิญท่านถ่ายภาพ เดี๋ยวเรียนเชิญคุณเรียบร้อยนะครับท่านอธิการโอเคครับท่านอธิการโอเคแล้ว
พี่หนึ่งบอกจะออกแล้ว เนี่ยแปะมูดมาแล้วเนี่ย
ครับ
จริงๆถ่ายย้อนกลับเข้ามาก็สวยนะครับ เพราะจะเห็นจอทีวี
ในช่วงนี้คุณแพนโดนนะครับ
นี่แอร์จริงหรือแอร์ไม่จริงครับ
แถวสองนะ
อ๋อ boarding pass พี่อ่ะ
ด้านในแถวแรกนะคะ
ครับ
มือไม้เราจะรู้สึกสกปรก
อ๋อ
อย่าเพิ่งเช็ดหน้า
ครับ
Professor Waraporn This is your pilot speaking. I would like to welcome you on board to
ครับ
Rakuta Airlines. Please ensure you have your fasten seatbelt at all time, and our excellent cabin crew will look after you entire. We wish you a pleasant flight with us. Thank you.
เวลา
RT001，我们希望你和我们飞行愉快，谢谢。会儿我们的机组人员将进行安全演示，请大家向我们的机组人员提高注意力，谢谢。
ลงขับเองเลยสังเกตว่าถ้านั่งซ้ายนะคะ
ฮะ
จะเป็นกัปตันนะคะ
ซ้ายจะเป็นกัปตัน
ขวาเป็นนักบินผู้ช่วยนะคะ
อ๋อครับ ครับ
บางเครื่องที่ทีเดียวแล้วพี่ๆที่เป็นหัวหน้าลูกเรือก็จะโทรเข้าไปบอกกัปตันหรือกดปุ่ม
ครับ อันนี้เหมือนเวลาเราโดยสาร